สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนอยู่กับรถหล่อๆคันนี้เป็นรุ่น Everest Sport บวกเพิ่มเติมแพ็กเกจราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวมแต่งนะคะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง เอ เค ซี รอบคันค่ะ แรปสี ดำด้านทั้งคันเลย เดี๋ยวออนจะพาพี่ๆมาชมความหล่อแต่ละจุดกันเลยค่ะ คันนี้นะคะทั้งคันแรปเป็นสีดำด้านค่ะ เริ่มจากฝากระโปรงหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าค่ะจะมีตัวหนังสือคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ก็คือ ติดเพิ่มเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าของวิกเตอร์เป็นซี่ยาวลงมานะคะ มีร่องระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ มีไฟสี สาม จุดไฟ double light นะคะ ก็คือเลือกสีได้สีขาวสีส้มนะคะส่วนไฟตรงนี้ค่ะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว U หรือตัว V ที่เรียกกันค่ะ ก็คือใช้งานได้จริงทั้งซ้ายและขวาค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี C Cam นะคะ เสริมหล่อเข้าไปด้วยสเกิร์ตหน้าของชุดแต่ง เอ เค ซี ค่ะ ลูกค้าทำเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ เรามาดูตรงส่วนของคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อตัดเข้าไปด้วยคิ้วล้อสีดำเงาค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายก้านวายค่ะ แบบดำเงาเนาะ หรือเขาเรียกอีกแบบหนึ่งคือลายเขากวางค่ะ อ่ะ ยางเป็นยางโตโยต้าค่ะ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ มาดูตรงส่วนของด้านข้าง กระจกค่ะ เขาก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นบวกเพิ่มแพ็กเกจเราค่ะ มาดูตรงส่วนของข้างบนหลังคา ข้างบนหลังคาค่ะทำเป็นราวหลังคาทำเป็นสีดำเช่นกันนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานค่ะ เป็นสีดำด้านมีร่องระบายกันลื่นให้ด้วยค่ะ มาดูตรงส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ เริ่มจากสปอยเลอร์ค่ะ ก็จะทำเป็นดำด้านเช่นกันนะคะ เขาก็มาทั้งเซตของชุดแต่ง เอ เค ซี เช่นกันค่ะ ส่วนไฟท้ายสำหรับรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นไฟท้าย signature ค่ะ ตรงนี้นะคะมีเสริมหล่อด้วยสเกิร์ตท้ายของ เอ เค ซี เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถหล่อๆคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Everest Sport บวกเพิ่มเติมแพ็กเกจราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวมแต่งนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถทักแชททัก inbox หาออนได้ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่อ by ออนฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ หรือโทรสอบถามตามเบอร์ที่วิ่งอยู่ด้านล่างนี้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้า ห้า สอง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้า ห้า สอง สี่ ออนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจฟอร์ดแต่งหล่อ by ออนฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed.